และแน่นอนนะครับว่าอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงนะครับเกี่ยวกับวง BTS นะที่กำลังเป็นที่จับตานะครับก็คือข่าวเรื่องที่มีการคาดการณ์นะครับว่า 7 หนุ่มวงนี้จะเข้ากรมพร้อมกันครับในช่วงปี 2022 ครับเพื่อย่นระยะทิ้งช่วงการปล่อยผลงานเพลงใหม่นะครับเพราะถ้าเกิดแยกกันเข้ากรมเนี่ยโอ้โหกว่าจะครบ 7 คนเนี่ยซึ่งแต่ละคนก็ต้องรับใช้ชาติกันคนละ 2 ปีนะฮะก็จะกินเวลาค่อนข้างยาวนานครับอย่างไรก็ตามฮะเกี่ยวกับประเด็นข่าวลือล่าสุดนี้นะครับทางต้นสังกัดวง BTS นะก็มีแถลงตามมาสั้นๆนะครับว่าไม่ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องการเข้ากรมของวง BTS นะครับเพราะว่าทางศิลปินเนี่ยได้พูดเรื่องนี้ออกมาเองตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองนะฮะทางจินหรือว่าคิมซอกจินนะครับพี่ใหญ่วัย 28 ปีของวง BTS นะครับยืนยันนะครับว่าพร้อมจะเข้ากรมรับใช้ชาติทุกเมื่อนะครับส่วนกรณีที่ทางการเกาหลีใต้เนี่ยมีกฎหมายที่เปิดโอกาสให้ทางสมาชิกวง BTS เลื่อนเข้ากรมไปได้จนถึงอายุ 30 ปีเนี่ยแม้ว่าจะมีกระแสเห็นด้วยและเห็นต่างนะครับหลายคนก็ติดตามนะว่าข้อกำหนดนี้เนี่ยจะได้ใช้จริงหรือไม่อย่างไรครับ โอ้ก็
ถ้าเข้าไปพร้อมกัน
<laughs>
<laughs> เป็นไงบ้าง
โอ้คิดถึงแย่นะ
ใช่แต่ว่าก็ออกมาพร้อมกันไงได้ทำงานร่วมกันใหม่ช่วงนั้นต้องอดทนนะถ้าเข้าพร้อมกันจริง
ใช่ ก็ต้องวางแผนเพราะจริงๆนี่เป็นวาระระดับชาติได้เลยนะเพราะว่าเขามีอิทธิพลระดับโลกนะฮะ
จริง มากๆนะครับ
นะก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เยอะจริงๆนะครับ
ใช่ครับ